ใช่น่ากลัวจัดเลย
ไอ้ทำไมแม่มันไม่เคยเล่นเลยวะ หน้าปกมันดูคุ้นๆยังวะ เฮ้ยกูเคยเล่นแล้ววะไอ้ ไม่
เขาช้าจัง
หน้าปกมันแต่เกมผีที่แม่งคอยคอยเออคอยคอยเหี้ยอะไรวะแม่งที่แม่งคอยมาตามทางอะ
อุ้ยน่ากลัวแล้วให้มันให้เราทำอะไรวะ
ไม่ไหวแล้วนะเดินในกระจก
เดินเดิน ทางเดินได้ที่ชั้นหนึ่งอะไรรับกุญแจดินะไม่ใช่กุญแจกู
นี่ไง นารับมาแล้ว
แม่กันยังไม่เข้าเกมเลย
นาไปแล้วนะนาว่านาไปแค่นั้นแหละ
กูยังขึ้นโหมดนี่ไงอ้าวไม่ฟิลกด skip กูไม่กดอ่านนี่มาแล้ว
ช่วยกันเปิดหาของนี้ช่วยกันเปิดหาของช่วยกันเปิดหาของ
เปิด
ไอ้กูตัวเตี้ยหรือตัวสูงเนี่ยกูตัวเตี้ยหรือตัวสูงวะ กูว่ามันจะทำให้โมเดลกูเป็นสี่เหลี่ยมแล้วแหละ
พี่มันให้หาดวงไฟอ่ะพี่ลองหาดิ
อ๋อคือมันต้องไปหากุญแจมาให้ครบอ่ะ
ได้เลยน้อง นี่ไงดวงไฟนี่ไงดวงไฟเนี่ย
อ๋อผมก่อนยังไม่เข้าเกมเลย
นี่ไงกูได้ดวงไฟมาแล้วเนี่ย
คุย ได้15แล้วเราต้องหาเสา เจออะไรกันเลย
นี่ก็ดวงไฟอีกดวง10แล้ว10ดวงแล้ว
ช่วย
อ้าวได้20แล้ว
ช่วยกันหาไอ้กุญแจ
กูเรียกดวงไฟมันคือค่าหน่วยตังค์
ก็นี่ไงกุญแจ
กูว่าดวงไฟคือหน่วยตังค์ใช่กูปะ
อ้าวนะแล้วกุญแจทำไม่ได้นะ
เอาไป
ยังไม่เข้าเกมเลยเนี่ย
เอาไปเปิดดิมันมีไอ้
ก็มึงก็
ประตูที่ล็อกอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ้าวแอบได้ด้วยแอบได้ด้วยเหี้ยน่ากลัว
หาพอ
เข้าเกมเลย
มันมีแม่กุญแจอยู่อ่ะ
อุ้ยเยี่ยดวงไฟอันเบลอเลย อ๋อดวงไฟคือหน่วยตังค์แน่นอน
โอ้ยลาลูลาผมยังไม่เข้าเกมเลยเนี่ย
อ๋อ
เปิดตรงไหนนะนี่เหรอ
อ๋อไอ้พวกลูกไฟนี่ก็เก็บได้เหรองั้นเดี๋ยวเก็บลูกไฟก่อนแล้วกัน
ใช่แล้วเก็บลูกไฟเก็บได้อ๋อให้ห้ากุญแจกี่ดอก
ผมยังไม่เข้าเกมเลย ยัง ไม่เข้าเกมเลย
ไอ้เหี้ยให้ห้ากุญแจโคตรเยอะ
จริงไอ้สัตว์ไว้กันมันก็กดข้ามดิไม่มีคนให้กดข้าม
ไม่ว่าแล้วไอ้เล็กพี่ฟิวว่าเราต้องพี่ฟิวว่าเราต้องหาด้วยกันวะ
ไม่รู้ มันมีแค่ loading กับกลมๆหมุนติ้วๆเนี่ยแม่งเปิดข้ามตรงไหน
มันก็รอ
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตกใจไอ้เล็กก็เหี้ยแหละไอ้เล็กอะไรเขียว ไอ้แล้วงานกูไปตรงนู้นได้ไงวะ
มันมีทางไปมั้ย
นี่ไงเหี้ยทางไป
อยู่ไหนกันเนี่ย
กูตกใจหมดเลยกูคิดว่าตัวเหี้ยอะไร
ทำไมรู้สึกมันสั่นๆไงไม่รู้อ้าเออรู้สึกมันสั่นๆเออมันมีอะไรมาหรือเปล่าเออ
นี่แหละเจอแล้ว มาตัวเหี้ยอะไรมา
มันอะไรสั่นๆน่ะจอสั่นเลยมันคืออะไรมาวะเส้นหนาวไม่เห็นมันน่ะมันคืออะไร เนี่ยมันลงมาแล้วมันลงมา
เฮ้ยพี่
เอาไปบอก
แล้ว ใช่ไหมมันลงมาแล้วใช่ไหม
ฟังดิมันมีห้อง safe ด้วยห้อง
ใช่
safe สามารถแอบได้
ใช่ไหม
เข้าเกมเลย
ก็มันมาแล้วตาจะล่อมันมาทำไม
มันมาแล้วไม่ใช่เหรอ มันอยู่ไหนวะมันจะเข้าห้องมาไหมเนี่ย
แจ้งความผิดแล้วก็หาล็อก
มันอยู่ไหนวะ
ไปกันยังอะผมยังไม่เข้าเกมเลยเนี่ย
มันอยู่ไหนมันเข้ามาใกล้มากแล้วมันอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ยังไม่ได้เข้าเกม
ไอ้เหี้ย
มันไปไหนแล้วมันอยู่ไหน
ไอ้สัส กูกดออกมามันยังสั้นอยู่เลยนะ
ยังไม่ได้เข้าเกมเลยเนี่ย
มันเงียบไปแล้วมันเงียบไปแล้ว
ไอ้กัสกับไอ้แว่นแม่งกระโปงจังนะ
เฮ้ยแว่นแว่น
ไม่ว่าแต่พี่งอน
ไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรคืออะไร
หมาไปไหนแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
เสียงตีนใครไว้แค่นั้น
มานี่มานี่มานี่ มาหานะ
อยู่ไหน
นี่อยู่ข้างหลังเนี่ยกลับมาเดี๋ยวนะพาไปมานี่
ฟังอ่ะ ในน้ำ
เนี่ยกัดขึ้นแล้วกัดขึ้นปุ่มสคริปต์แล้วกัดขึ้นปุ่มสคริปต์แล้วมากันมาแล้วอ่ะ
นี่นะก็ไป
ตามน้ามาตามน้ามา
มา กันมาแล้ว
ตามน้ามา
หากุญแจ 7 อัน
ไม่ว่าแล้วพี่
มา
ได้แล้วสองอัน
นี่นี่นี่
เล็กอยู่ชั้นสองเล็กอยู่ชั้นสอง
ไปชั้นบนไปชั้นบน
ใช่ใช่ไปบนเลยเพราะว่าน้าเก็บหมดแล้วตามห้องเนี่ย
ทางสำรวจหมดยัง
นะครับ
เนี่ยมันมีบางอย่าง
ถ้ามีอะไรจะ
แต่ไอ้เตี้ยวิ่งช้ายังวะ
เนี่ย มันวิ่งได้มันวิ่งได้
เฮ้ยทำไมจอแดงทำไมจอแดงทำไมจอแดง
เฮ้ยใจจอแดงในจอแดงไม่ไหวแล้วกันไปกับน้ากันมันแหลกกันที
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วกูโซ่ทางโน้นกันนั่นแหละ
มานี่
ไม่ไหวแล้วนะ
ตัวใครผม
อะไรมันยังไม่มา
ไอโดนฟิวหลอกโหลดแค่นั้นแหละ
มานี่มานี่มานี่มันยังไม่มา
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ช่วยนะเก็บลูกไฟหน่อยลูกไฟอ่ะ
มาใครพวกมันยังไม่มา
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วโดนในกันแอบตู้
กูยืนตรงกลาง
แอบทำไมมันยังไม่มานะบอกให้เก็บลูกไฟ
มาไว้ มัน
แค่นั้นแหละ ดูครับแค่นี้ก็แอบกัน
ไหนอยากเห็นไหนอยากเห็นมันไหมอยากเห็นมันไหม
ออกมา
ไม่ว่าแต่ไม่ฟิวพร้อมผ่านนะพี่
ออกมา ไอ้คนขี้ขลาดออกมา แค่นั้นแหละ
ตายแล้วเกิดใหม่ได้ปะ
ไม่ไหวแล้วกันเขาไม่แอบกันนั่นแหละ
ไม่รู้ไม่ว่าแต่ไม่ฟิว
ทางตันน่ะว่าแต่ไปห้องต่อไปยังไงเนี่ย
ตายแล้วเกิดใหม่ได้ปะ
กัดมากัดออกมา
ว่าแต่ ไอ้ทำไมหมาป่ามันเลือกกูอยู่คนหนึ่งวะเฮ้ยกูอยากรู้ไหมครับ
ออกมาออกมา มันไปไม่ได้อะทางเนี้ย
นายอยู่ไหน
นะตามมาตามมาทางนี้
มานี่มานี่มานี่กลับมากลับมาแล้วไป
ไม่ไหวแล้ว ลงข้างล่างแล้วลงข้างล่างแล้ว
เหมือนมันจะสุดทางแล้วอะ
นะตามมาตามมาตามมา ตรงนี้ตรงนี้เรา
กูเห็นไอชุดดูในไหน
กูไม่ไหวแล้วโดนในกันแอบ
อย่าเพิ่งแอบดิไปเก็บลูกไฟก่อน
นั่นน่ะมาอยู่มุมนู้นนะมาอยู่ขวาน่ะ
เนี่ยห้องนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเลย
ลูกไฟมันเก็บได้150 อันเองอะ
แล้วกุญแจ
ไม่คือหน่วยอะไรหรือมันคือให้กูทำอะไร
กุญแจนี่
เฮ้ย
ไอ้กันแอบ
เจอกัน
เฮ้ย
กูโดนไอ้กันแอบกู
กุญแจ กุญ
เฮ้ยตัวโคตรใหญ่
มานี่ ไปไหนกันอีกแล้วเนี่ยออกมา
ไม่นะ
ไหน
แค่นั้นแหละ
นายอยู่ไหนนายอยู่ไหน
มานี่เนี่ย
เฮ้ยหนาแผนที่ แผนที่
เก็บมาไอ้กุญแจนะยังไม่เจอเลยนะเนี่ย
เอ้าแล้วนะเดินผ่านห้องไม่เปิดไม่ได้หรอวะ
รู้แล้วทำไม รู้แล้วว่าใครแบก
กุญแจ
น้าแบกน้าแบก
ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกว่าใครแบกเลยต้องถามว่าใครผ่านละ
เฮ้ยเหี้ยแม่งไอ้ดำไอ้สัตว์
เนี่ย
เฮ้ยเล็กเจอกุญแจแล้วเล็กเจอกุญแจแล้วหนึ่งอัน
เจอแล้วใช่ไหม
เฮ้ย หน้าจอเฮ้ยหน้าจอแดงหน้าจอแดงกูว่าไม่ใช่
ทางไหนวะทางไหนวะ
กูว่าหน้าจอแดงนะต้องไปเลยหน้าจอแดงไม่ใช่แล้ว
ไม่มันสั่นๆ
จอแรง
ไม่ไหวแล้วไม่
ไม่มันอ
แรงจอแรง
ไหวแล้วตะโกนตีตะโกนตี
ยู่ข้างล่างไปไหนกันเนี่ยแค่นั้นแหละดูครับดูครับบอกให้ตามมาแล้วก็ไปแอบกันแค่นั้นแหละมันจบแล้วล่ะ
จอแดงแป๊ดแต่หนาบอกอยู่ข้างล่างไม่
มันอยู่ข้างล่างนะ
สี่อันค่ะสี่อัน นะมีเราหากุญแจอยู่สามสองมีเราหากุญแจอยู่สองคนวะนะ
เดี๋ยวนะยังไม่เจอกุญแจนะเจอแต่ลูกไฟ
ไปหาไป
อุ้ย
เนี่ย
แต่รอดไปละ
กุญแจนี่มันซ่อนใน ตู้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันซ่อนในตู้ก็มีนะ
จอดำจอดำจอดำงั้นมันก็อยู่แถวๆนี้แหละ
ใช่ใช่
แอบแอบ
ผมว่ามันซ่อนอยู่ในตู้ก็มีขนาดผมยังซ่อนอยู่ในตู้เลย
<laughs> จริงครับ
อย่า
นี่ไงมันวิ่งผ่าน เอา
ไอ้เหี้ยแล้วแถวนี้ไม่มีตู้ด้วยชิบหายแล้ว
เฮ้ยสีแดงสีแดงปันปัน
ไอ้สัตว์อยู่ตรงกูอยู่ตรงกูเหี้ยแดงตอนเบอร์แล้ว แล้วหน้าจอกูซ่าแล้วผ่านไปแล้ว
ลูกไฟเก็บไม่ได้แล้ว
น้ำมันผ่านตรงน้ำมาแล้ว
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
เก็บได้แค่ 150
ไหนอยู่ไหนไหนอยู่ไหน
น้าเข้าไปเลยน้าเข้าไป
นี่ไงเห็นไหมวิ่งไปไหน นี่อยู่ข้างหลัง เอามีคนตายไปแล้วไอ้เบคอนตัวนั้นตายไปแล้วไก่วะ
ไปไปหนาไปหนามึงเพิ่งผ่านไปตรงกู
ไปดูในไทยไงนะ
ตายแล้วเกิดไม่ได้ตายแล้วเกิดไม่ได้ด้วย
ไอ้ฉุบชีวิตได้20ดวงไฟอ๋อไม่ใช่ไอ้สัตว์ ใช้โลบักนี่ว่า
เราจะพาผมมาที่เดิมทำไมวะ
แสงอันนี้คืออะไรเหรอ อันนี้ไงกุญแจ
แสงมัน
นี่ไงกุญแจ ใครไม่เก็บเลยเนี่ย
เอ๊ะทำไมนะจอแดง
เอาไปเปิดนะเอาไปเปิด
เฮ้ยจอแดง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 
โอ้ ว้า
อ้ามันจบแล้วจอแดงมาจากไหนเนี่ย
ชิบหายแล้ว
อะไรวะ
ทำไม ออกเริ่มใหม่ไหมออกเริ่มใหม่ไหม
เหลือคนเดียวแค่นั้นล่ะ
แสนสาว
จบแล้วล่ะเล็ก
ไอ้กำเล็กกันนั่นแหละไอ้กำเล็กทำได้
หนาไม่เจอฟิวก็บอก
เล็กไอ้ตรงที่ว่า
หนาไม่ยอมเชื่อหนาไม่ยอมเชื่อก็บอกแล้วว่ามันอยู่มัน
ตายกันน่ะมันมีกุญแจอยู่อันนึงอ่ะ ไปเก็บกุญแจที่ร่วงอยู่อ่ะ
กูบอกแล้วเนาะ
บอกเล็กไปเก็บกุญแจแล้วแม่งอยู่ไหนวะ
มันอยู่ตรงที่นาตายกันน่ะนาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เอออ้าวแล้วแม่งตรงไหนไปตรงที่น้าตาย
อยู่ชั้นสองตรงหัวมุมเลยน้อง
แปลกุญแจแปลกุญแจเลยเพราะลูกไฟมันอ๋อนี่ไงนี่ไง
เอ็กพี่ว่าสีแดงน้อง
อ๋อมันซ่อนในล็อกเกอร์ด้วยเหรอ
ซ่อนหมด
แฮชแท็กนะน้าไม่ฟังพี่ฟิวพี่ฟิวก็บอก
ก็นาเก็บแต่ลูกไฟ
อย่างนั้นแหละแต่กูสาวยิงไปตรงนู้นแล้วแม่งไม่ได้มาจากด้านหน้าแม่งมาจากด้านหลัง
ก็ใช่ไงก็บอกว่ามันอยู่แถว
นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเล็กเล็ก เล็กกุญแจอยู่ข้างหน้าเล็กอ่ะ ตรงทางเดินน่ะ
กัดว่าจบเลยเล็ก
เล็กไปไหน เล็ก
อยู่นี่
แต่กัดว่าเล็กกำลังตอน
นะว่า เรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเพียงแค่น้าฟังพี่ฟิว
<laughs> ไม่จริงครับ
แม่งคนแอบอยู่ในตู้ตรงที่มันผ่านไป
ทาง
เล็กมันอยู่ข้างหลังอ่ะกุญแจเล็กอยู่ข้างหลัง
ลงทางไหนวะ
แค่นั้นแหละมันอยู่ข้างหน้าเล็กนู่น
แต่สรุปหน้าหรือหลัง
เล็กไปไหนวะ
แม่ง เอาจริงนะไอ้เด็กมันไม่เท่าไหร่
ทำไมกุญแจมันเดินมาก่อนไอ้เล็กก็ตะกี้
แต่กูไปกูเห็นกล้องลอยไปก่อนคนค่อยตาม กูเห็น
เล็กจำทางได้เหรอ
มันก็มีแค่สองชั้นเองนะชั้นล่างกับชั้นบน
ไม่รู้อะ
เก็บได้อันเดียว
ชั้นล่างก็มีทางแค่ไม่กี่ทาง
อ๋อมันเก็บได้ทีละอันเหรอ เหลือแม่กุญแจกี่อันอะ
เรื่อง
เก็บได้
เจี๊ยเหลือตั้งเยอะ
นี้สอนให้รู้ว่าการ คนอื่น
เหลือตั้งเยอะเลย ดูดิมันเหลือตั้งเยอะ
เราไม่สังเกตจริงนะว่าด้านซ้ายนะมันมีกี่ดอกนะ7 ดอกนะเฮ้ยอักษรรูนนะ
เดินไม่ได้
คืออะไรอ่ะ
อักษรรูนอะไรวะ
นาว่าผีมันไอ้นี่ มันคลั่งกว่าเดิมชัวร์
ไอ้น้องมันอยู่ข้างบน
จริงครับออกไปเลยออกไปเลยเล็ก
มันอยู่ข้างบน
อะไรที่
มันอยู่ข้างบน ตรงเราไม่ได้น้อง
เล็กไปต่อยกับมันเลยเล็ก
ไม่แต่ถ้ามึงเดินไปมันจะลงจากชั้นสอง
นี่ไงเล็กมันตามมาแล้วเล็กมันตามแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาด้วย
นี่เป็นไงกูบอกแล้วไม่ยอมเชื่อกูบอกกันแท้มึงมันจะลงมาจากชั้นสองจะจับสแกม
เดี๋ยวกุญแจ
ไอ้เหี้ยหน้าตัวเลยหน้าตัวเหี้ยตะกี้โคตรขาว
ไอ้พี่เล็กจะบอกว่าเล็กไม่เห็น
แต่ไอ้พวกขี้โม้น้องอย่าไปเชื่อมาก
นี่
อุ้ยมันมาเหรอ
เห็นยังน้องเห็นยัง
อะไรอ่ะตายแล้วเหรอมันจบแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ
กูว่าแล้ว
ไอ้ห่าไม่ตายกันสามคนเนี่ย
แม่งจังน้อง